ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวแต่ใส่น้ำแข็งลงไป จะทำให้ชมให้หายสงสัยกันไปเลยนะคะ ว่าข้าวหุงออกมาแล้วแฉะหรือเปล่า แล้วทำไมต้องใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งกับไม่ใส่น้ำแข็งแตกต่างกันยังไง ก็จะบอกละเอียดในคลิปเลยค่ะ ปริมาณของข้าวเหนียวที่ใช้ยายแต้วจะใช้ที่4ถ้วย ถ้วยที่มากับหม้อเนี่ยแหละค่ะ แนะนำว่าอย่าหุงเยอะหรือว่าให้ข้าวแน่นเกินไป เพราะว่าถ้าหุงแน่นเกินไปข้าวบางเม็ดก็อาจจะไม่สุก หรือถ้าใส่ปริมาณน้ำเยอะข้าวบางส่วนก็อาจจะแฉะ แล้วก็ข้าวบางส่วนก็อาจจะไม่สุกค่ะ และข้าวที่ใช้ก็จะเป็นข้าวสารเหนียวเก่าของปีที่แล้ว ไม่ต้องแช่นะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นเติมน้ำลงไปให้ท่วมข้าวมาเพียงเล็กน้อย แล้วเติมน้ำแข็งลงไป 12 ก้อน หรือจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าหากละลายเป็นน้ำแล้วก็อย่าให้ท่วมข้าวเยอะเกินไป ขนาดของก้อนน้ำแข็งก็ขนาดที่ติดมากับตู้เย็นนั่นแหละค่ะ ใส่น้ำแข็งก็เพื่อข้าวที่เราไม่ได้แช่จะได้มีเวลาอิ่มน้ำนานขึ้น และความร้อนจากก้นหม้อมาเจอน้ำแข็งอยู่ด้านบน ก็จะทำให้ข้าวสารเหนียวที่เราไม่ได้แช่นิ่มขึ้น แล้วก็สุกเร็วมากกว่าเดิม แต่ก่อนหน้านี้ยายแต้วเคยหุงที่แบบไม่ใส่น้ำแข็งมาก่อนแล้วนะคะ แต่ข้าวบางเม็ดที่อยู่ด้านบนส่วนใหญ่ก็จะไม่สุก จะใช้เวลากดหุง2ครั้ง โดยหม้อข้าวดีดครั้งแรกก็จะคนข้าวกลับด้าน แล้วพรมน้ำเล็กน้อยค่อยกดหุงครั้งที่2 อันนี้คือกรณีหุงข้าวเหนียวเก่าของปีที่แล้วที่ไม่ใส่น้ำแข็งของยายแต้วนะคะ การทำคลิปหุงข้าวเหนียวใส่น้ำแข็งขึ้นมาก็เพื่อหุงเวลาฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ถ้าหากท่านไหนกังวลว่าหม้อจะพังไววิธีนี้ก็นานๆใช้ทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำมันพืชลงไป1ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชก็จะช่วยให้เม็ดข้าวเงางาม แล้วก็ข้าวไม่ติดมือในกรณีที่ข้าวแฉะ และน้ำส้มสายชูครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูจะช่วยไม่ให้ข้าวบูดไว และยังช่วยให้ข้าวนิ่มมีรสชาติอร่อย แต่รสชาติของข้าวไม่มีความเปรี้ยวของน้ำส้มหลงเหลืออยู่เลยนะคะ ก่อนจะหุงก็อย่าลืมเช็ดก้นหม้อจากนั้นก็กดหุงตามปกติเลยค่ะ พอหม้อข้าวดีดก็อย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะคะ อบต่ออีก 15 นาที พอครบเวลาแล้วมาเปิดดูข้าวด้านในกันค่ะ เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเม็ดข้าวเงางามแล้วก็ไม่แฉะเลยนะคะ ที่สำคัญก็สุกทั่วถึงทุกๆเม็ดเลยค่ะ และทุกๆครั้งที่ยายแต้วหุงข้าวเหนียว ข้าวที่ติดก้นหม้อก็จะแห้งบ้างเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ นะคะก็ออกมาประมาณนี้ ก็แห้งนิดหน่อยเองค่ะ รวมๆแล้วก็ข้าวนุ่มแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีแก้ปัญหาข้าวบางเม็ดไม่สุก คนข้าวให้ทั่วๆแล้วก็พรมน้ำเล็กน้อย แต่ยายแต้วจะไม่พรมน้ำนะคะ เพราะว่าข้าวสุกแล้วจะทำให้ชมเป็นตัวอย่างค่ะ จากนั้นก็กดหุงเป็นครั้งที่2 พอหม้อดีดอีกครั้งก็จะได้ข้าวเหนียวนิ่มๆรสชาติอร่อยๆกลิ่นหอมๆแล้วค่ะ และดูไม่ออกว่าเป็นข้าวเก่าของปีที่แล้วเลยนะคะ และคำเตือนหุงข้าวเหนียวทุกๆ ครั้งข้าวที่อยู่ด้านล่างก็จะแห้งบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าฟันเราเยอะเราสามารถเคี้ยวได้อยู่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับวิธีหุงข้าวเหนียวแต่ใส่น้ำแข็งก็เป็นทางเลือกอีกวิธีหนึ่งเท่านั้น จะเลือกนึ่งด้วยหวดหรือว่าจะหุงด้วยหม้อหุงข้าว ก็เลือกตามวิธีที่ท่านชอบหรือว่าท่านถนัดได้เลยค่ะ